อุ้ยน้ำล้นห้วยพี่น้องเอ้ยสะอ่อนนะคะ นี่นะเขาปีนี้พ่อเพิ่นให้ คนอื่นมาเฮ็ดนาให้เนาะเพิ่นก็ เฮ็ดนาดำก็สิได้ดีกว่าปีที่แล้วอยู่ดอกค่ะ หญ้าก็บ่หลายคือเก่าเนาะ โอ้ยฝนดีอีหลีปีนี้ พู้นน่ะ ปิ่มตะลิ่งขึ้นมาแล้วนี่ ปีนี้เป็นปีที่ฝนตก บ่อยมาก เห็ดปวกบ่น้อแถวนี้น้อ จอก เนี่ยเต็มห้วยเลยพี่น้อง ฝั่งพุ่นก็เป็นฝั่งทางหมู่บ้านเนาะข้ามสะพาน มาทางนี้ก็เป็นนาอ้อยเนาะค่ะเนาะ ต้นลานใหญ่ เฮ้ย แต่ผัดย้ายมาอยู่บ้านเนี่ย อ้อยก็เกิดได้ 40 ปี ก่อนหน้านี้ลานต้นนี้ก็จะเกิดแล้ว อายุไม่น่าจะต่ำกว่า 50 ปี ใหญ่มาก แต่ยังบ่ทันได้เป็นดอกเลยค่ะนี่ หาหน่อไม้ไปแกงค่ะพี่น้อง กับบักพริก มีผักแว่นนำพี่น้อง ผักแว่น ตั้งแต่กี้หลายหลายเลย แต่เฮ็ดนาแต่กี้ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็น ตกมาปีนี้เห็นอยู่นี่ แต่ก็หน่อยๆ นึงแล้วค่ะนี่ กินกับป่นแซ่บแซ่บ คันบ่ถืกสารเคมีกะ อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด หาเงินอย่าเฮ็ด คันบ่ถืกสารเคมีก็คือสิเหลือรอดอยู่ดอก มันขยายพันธุ์ได้เร็วมาก มันเป็นพืชน้ำวัชพืชนี่แหละ แต่เพิ่นก็เอาไปกินเป็นผัก ผักพื้นบ้านภาคอีสาน เห็นหน่อยๆ นึงเด้ค่ะนี่ แล้วก็บ่เห็นหลายปีแล้วแหมพี่น้อง